ทำธุรกิจนะครับแล้วก็เจ๊งก็เจ๊งนะครับผมก็เลยไปยืมเงินมา 20,000 บาทนะครับไปยืมเงินญาติมา 20,000 บาทนะครับเพื่อที่จะมาขายน้ำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยขายน้ำอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะครับผมเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยมาจ่ายค่าเช่าห้องครับผมทำหลายอย่างมากครับก็ขายของตลาดนัดขายหมูปิ้งขายหมูจุ่มขายส้มตำฮะรับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟขายเสื้อผ้าทำทุกอย่างนะครับผมก็คือทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าจุดไหนจะเจอความสำเร็จ สวัสดีครับผมอภิสิทธิ์คงศิลป์ครับผมเป็นเจ้าของแบรนด์มารุชาครับผมชานมไข่มุก19 บาทครับ แบรนด์มารุชานะครับเป็นแบรนด์ชานมไข่มุก19 บาทเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับผมปัจจุบันนะครับเราเปิดมาแล้ว6 ปีนะครับผมมีสาขาทั้งหมด 1,200 สาขานะฮะทั้งไทยและต่างประเทศครับผม จริงๆช่วงแรกเนี่ยผมบอกตรงเลยว่ากะคิดแค่ว่าขายได้สักวันละ20 แก้วนี่ก็โอเคแล้ว20 แก้ว30 แก้วพอมาจ่ายค่าเช่าห้องได้ช่วงแรกเนี่ยขายแบบวันละ 400-500 แก้ว600 แก้วแล้วชงคนเดียวครับแฟนก็จะมาช่วยแฟนก็จะเรียนแล้วก็จะมาช่วยด้วยนะครับผมคือขายไม่ทันทำไม่ทันเลยครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมัน19 บาทเนี่ยยังไม่ค่อยมีครับยังไม่ค่อยมีแล้วเราก็เป็นแบบแพ็กเกจที่เป็นแก้วตูดโค้งเนี่ยเราเป็นเจ้าแรกๆปกติถ้าคนที่จะซื้อในแพ็กเกจเนี้ยอาจจะต้องแบบเข้าไปในห้างอย่างเงี้ยครับแล้วซื้อในราคาแก้วละ 80-90 บาทหรือเกือบ100ครับแล้วก็ชานมไข่มุกตอนนั้นยังไม่เยอะด้วยหากินยากนะครับผม ผมรู้สึกว่าจุดเปลี่ยนของผมเนี่ยก็คือตอนที่ผมเนี่ยผมจำได้ว่าผมถ่ายรูปชานมนะครับโพสต์เล่นๆนะครับโพสต์ในเพจนะฮะส่วนตัวนะฮะแล้วก็แชร์ว่าร้านจะเปิดพรุ่งนี้แล้วนะครับแล้วก็ถ่ายรูปชานมไข่มุก19 บาทและไข่มุกก็จะเยอะแก้วตูดโค้งๆนะครับก็เลยเกิดการแชร์เยอะมากครับแชร์เป็นหมื่นเลยทีเนี้ยมารุชาก็เลยทำให้ชานมไข่มุกเนี่ยกลายเป็นกระแสไปเลยครับช่วงนั้นนะฮะ จุดเด่นของมารุชานะครับก็คือราคาเริ่มต้นที่19 บาทนะครับคือราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายแล้วก็แก้วเนี่ยขนาด22 ออนซ์แก้วใหญ่คือแบบว่าบางคนมีตังมา20 บาทเนี่ยก็ได้กินน้ำและแก้วหนึ่งครับผมแล้วก็รสชาติก็ไม่ได้แบบว่ากะโหลกกะลานะคือรสชาติก็พรีเมียมเลยแล้วเราไม่ได้มีแค่เมนู19 บาทอย่างเดียวนะครับผมเรามีทั้งเมนูพรีเมียมด้วยเมนูชาผลไม้เมนูนมสดเมนูปั่นนะครับแล้วก็กาแฟสดก็มีนะครับทำให้มารุชาเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าที่กว้างครับผมแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายฮะแล้วก็เลยแบบถูกใจทุกเพศทุกวัยครับ แฟรนไชส์มารุชานะครับผมลงทุนเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทครับผม 39,000 บาทนะครับก็จะเป็นเซตอุปกรณ์เริ่มต้นครับสำหรับคนที่มีหน้าร้านอยู่แล้วนะครับมีอุปกรณ์อยู่แล้วมีซุ้มอยู่แล้วนะครับเราจะออกแบบตกแต่งร้านให้ลูกค้าฟรีนะครับแล้วก็ในเซตเนี่ยฮะจะได้อุปกรณ์ของแถมเนี่ยทั้งหมด52 รายการครับผมแล้วก็จะมีตัวเป็น kiosk ตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นขนาด 2 เมตรนะครับผม 69,000 บาทครับผมเซตที่ขายดีอีกหนึ่งเซตของมารุชานะครับก็จะเป็นเซตซุ้มนะครับเซตซุ้มเนี่ยจะอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับเซตเนี้ยขายดีมากนะครับเหมาะกับพื้นที่ stand alone นะครับผมในซุ้มเนี่ยฮะก็จะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยของแถม 52 รายการนะครับมีป้ายตั้งหน้าร้านมีเครื่องซีลมีทุกอย่างให้ครบทุกอย่างเลยครับในซุ้มเนี่ยฮะจบครบที่เดียวครับไม่ต้องไปตกแต่งร้านเพิ่มแล้วนะครับมีระบบไฟมีระบบน้ำให้ เรามีทีมงานที่คอย support ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง คือบางทีลูกค้าแบบว่าทำไม่เป็นจำสูตรลืมสูตรไม่ได้ เราพร้อมที่จะ service เราพร้อมที่จะหาลูกค้า แล้วเราก็มีทีมการตลาดหลังบ้านที่ค่อนข้างที่จะแน่นเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการทำให้ลูกค้าด้วยครับ การโปรโมทร้าน การถ่ายรูปร้านนะครับ การตกแต่งร้านนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำโปรโมชั่น ลูกค้าอยากได้รูปภาพ artwork เราทำให้ฟรีหมดเลยครับ ไม่ต้องไปจ้างเลยครับ ตลอดการขายแฟรนไชส์เลยครับผม ระยะเวลาในการคืนทุนนะฮะเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ 3-6 เดือนครับขึ้นอยู่กับทำเลด้วยครับผมแล้วก็แพ็กเกจที่ลูกค้าลงด้วยครับ เมนูแนะนำนะครับก็จะมีโอ้โหมากมายเลยครับเรามีเมนูประมาณ60เมนูครับราคาเริ่มต้นที่19 บาทนะครับก็จะมีเมนูชาผลไม้นะครับเมนูอิตาเลียนโซดาเมนูชานมแล้วก็มีเมนูพรีเมียมก็มีนะครับผมเมนูปั่นแล้วก็มีนะฮะแล้วเราก็จะมีเมนูที่เป็นกาแฟสดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเมนูหลากหลายเนี่ยกลุ่มลูกค้าเราก็จะมีทุกเพศทุกวัยเลยครับผมคือบางคนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์ใช่ไหมครับแล้วเขาไม่เคยมีประสบการณ์ในการขายน้ำมาก่อนเลยไม่เคยทำมาก่อนเลยคือไม่ยากครับเราสอนวันเดียวเนี่ยเป็นเลยครับเพราะว่าวัตถุดิบของเรานะครับเป็นวัตถุดิบเป็น 3 in 1 นะฮะผงเป็น 3 in 1 ฮะคือผงของเราเนี่ยเป็นผงที่ทำการ mix มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการทำเนี่ยก็จะไม่ยากครับเราใช้ base แค่ตัวไซรัปในการเพิ่มรสความหวานแค่นั้นเองนะครับผมไม่ว่าใครชงก็รสชาติออกมาเหมือนกันหมดครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจลงทุนนะครับแฟรนไชส์มารุชานะครับผมชานมไข่มุก 19 บาทนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook มารุชาไทยแลนด์นะครับหรือไลน์แอดที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับผมให้มารุชานะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะฮะมากกว่าเครื่องดื่มคือสร้างอาชีพครับ